สวัสดีค่ะ Naewnae ค่ะ วันนี้พามาชมแบงค์ยี่สิบเลขสวยนะคะ นี่ก็จะเป็นแบงค์เลขตองและเลขเบิ้ลนะคะ นี่ค่ะเลขตองกับเลขเบิ้ลนะคะ แบงค์เลขสวยค่ะที่เก็บสะสมไว้นะคะ นี่ค่ะเลขตองค่ะ ส่วนใหญ่ที่ได้มา ก็ได้มาจากแม่ค้านะคะทอนตังมาให้นะคะ ก็สะสมมานานหลายปีแล้วค่ะ เก็บไว้ เวลาที่เขาทอนมาให้นะคะ เนี่ยค่ะก็คือเรามองว่ามันเป็นเลขสวยเลขหายากนะคะ ก็จะเก็บไว้ นี่ค่ะ เลขเบิ้ลนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นเลขเก้านะคะเก้าหน้าแล้วนะคะ นี่ค่ะก็จะเก็บไว้หมดเลยนะคะเก้าหน้าก็จะมีเก้าหลังด้วยนะคะ นี่ค่ะ เก้าหน้าเก้าหลังนะคะ ก็จะมีเก้าอย่างเดียวด้วยนะคะ เก้าหน้าเก้าหลังด้วย นี่ค่ะสวยค่ะ ส่วนแบงค์นี้นะคะก็จะเป็นเลข ที่ในหนึ่งแบงค์ก็จะมีเลขแค่สามตัวนะคะ ก็จะมีหกหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดนะคะแบงค์ แบงค์นี้ค่ะเลขสวยค่ะแบงค์นี้ก็เหมือนกันค่ะห้าสามศูนย์ สามห้าศูนย์สามห้านะคะ สวยค่ะ แบงค์นี้ก็เช่นกันค่ะศูนย์เจ็ดห้า ศูนย์เจ็ดห้านะคะเลขสวยนะคะ แบงค์นี้ก็จะเป็นสองสอง สี่ห้า สี่ห้าสี่นะคะ แบงค์นี้ก็จะเป็นเลขหามนะคะศูนย์สี่ศูนย์ สามเก้า สามเก้าค่ะ ส่วนแบงค์นี้ก็จะเป็นเลขเรียงค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่นะคะแล้วก็จะเป็นแปด สาม สี่ค่ะ ส่วนแบงค์นี้นะคะ ก็จะได้มาจากแม่ค้าที่ทอนมาให้เหมือนกันค่ะนี่เขาก็จะทอนมาให้ เลขหมวดเดียวกันนะคะ สอง เจ สองหกแปด เก้าสามสี่ศูนย์ สอง เจ สองหกแปด เก้าสามสี่หนึ่งค่ะ ส่วนสามแบงค์นี้ก็แม่ค้าทอนมาให้เช่นกันค่ะ หมวดเดียวกันนะคะ สอง เจ สองหนึ่งเจ็ด สองศูนย์ศูนย์เจ็ด สอง เจ สองหนึ่งเจ็ด สองศูนย์ศูนย์แปด สอง เจ สองหนึ่งเจ็ด สองศูนย์ศูนย์เก้าค่ะ นี่คือแบงค์ที่เก็บสะสมมาทั้งหมดนะคะ ที่แม่ค้าได้ทอนมาให้อะค่ะ เนี่ยค่ะทั้งหมดนะคะ เก็บมานานแล้วค่ะ สะสมมาเรื่อยๆนะคะ มันเป็นเลขที่หายากอะค่ะ ขอบคุณที่ ติดตามรับชมนะคะ ฝากกดแชร์และกดติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ